สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม บ่าวรันนี่ว่าจะพาสาวตาดำมาดูของแปลกที่อำเภอเต่างอย
โอ้โห
มีหลายสิ่งหลายอย่างมาก ตอนนี้ขับรถมาครับผม มาจอดตรงบริเวณทางเข้าแล้วนะครับ บ่าวรันนี่จะพาสาวตาดำไปดูใบเสมาโบราณครับผม
โอ้โห
เป็นใบเสมาประมาณยุคขอมพุ้นละ
สาวตาดำบ่ฮู้เลย ใบเสมาคือหยัง
<laughs>
บ่ฮู้เลย
บ่รู้เลยบ่
แม่น
เอ้ย อำเภอเต่างอย บ่าวรันนี่ยังมีของแปลกอีกมากมายครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนาตาลครับผม โอ้โห วิวนะ
บรรยากาศหลักล้านจ้า บ่าวรันนี่เบิ่ง
โอ้
สาวตาดำอยากเฮ็ดเฮือนหม่องนี้เด้เนาะ
คักกันเนาะ ภูเขาบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นครับผม บ้านบ่าวรันนี่อยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งเขาด้านนู้นครับผม แต่เรามาเลาะๆ ฝั่งเขาด้านนี้นะครับ บ่าวรันนี่มา 2 ปีที่แล้วบ่ มาดูใบเสมานะ ตอนนั้นยังเป็นถนนขี้ดินแดงอยู่นะ
ป๊าด แม่นบ่
บ่าวรันนี่ไม่รู้ว่าเขาทำคอนกรีตเรียบร้อยก็เลยเอามอไซค์มา โอ้ย ไม่งั้นขับรถยนต์มาแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ ไป เดี๋ยวขับรถขับไปประมาณ 1 กิโลนู่น มันจะมีสะพานไม้ชมวิวสวยมาก
โอ้ย
ไป ขึ้นรถครับผม ไป ลงมาเลย แว้นมอไซค์มานะครับวันนี้
<laughs>
ระวังล้มทับเด้อนะครับ อ๋อ เขาทำทางคอนกรีตเข้ามาจนถึงสถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะ
แม่นจ้า
เมื่อก่อนน่ะเป็น นี่เป็นดินลูกรังแล้วก็มีหลุมมีบ่อ บ่าวรันนี่พาเพื่อนมาเที่ยวนะ โอ้ย รถติดหล่มช่วงนั้นนะ
แสดงว่าสาวตาดำโชคดีหลาย มารอบทำอิดเพิ่นก็เฮ็ดทางคอนกรีตเรียบร้อย โอ้ย มาอย่างสบายเลย
โชคดีสุดๆ ถอดกระเป๋าไว้ก่อน วันนี้แน่ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวที่อ่างเก็บน้ำอีกนะครับผม เอาไปเลยกระเป๋านะ ระวังกับข้าวหกใส่กระเป๋านะ เมื่อกี้แวะตลาดครับผม ไม่รู้สาวตาดำซื้ออะไรมาทานบ้างนะครับผม ดูเหมือนว่าฝั่งบ้านเราพายุกำลังมานะ วันนี้อยากบอกว่าฝนตกตั้งแต่ 5 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 เนาะ
แม่น
พอฝนหยุดแล้วเราก็เก็บกระเป๋าชวนสาวตาดำออกมาเลาะกันนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับผม อยู่บ้าน ก็เลยเอ้า เลาะๆ แถวบ้านนี่แหละ จุดนี้ก็คือสาวตาดำยังไม่เคยมานะ มาอยู่อำเภอเต่างอยก็หลายเดือนแล้วเนาะ ยังไม่ได้เที่ยวใกล้บ้านเลย มีแต่เที่ยวไกลบ้านนะครับผม โห คลาสสิกมากๆ เขาเพิ่งทำปีที่แล้ว ทำสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะ
มันเพแล้วเด้บ่
เพแล้วบ่
สาวตาดำย่านมันหลุดลง
โอ้ย คักแท้เด้อนี่นะ
ขึ้นไปชมวิวดีๆ ผัดต้วมลงฮ่องน้ำนี่
โอ้ย
ย่านเด้บ่ละนี่
ได้อยู่ ขึ้นไปถ่ายรูป โอ้ย ไม้แข็งแท้ ไม้แข็งแท้ นี่ วิวสวยมากนะครับ ปุ้ย คักอีหลี
โอ้ย ลมพัดอายเนาะ
บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ
สุดยอดหลาย
นึกว่าจะไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ ก็เลยคิดออกว่า โอ้ พาสาวตาดำมาเลาะๆ ใกล้ๆ อำเภอเต่างอยก่อนนะนะครับ ไป เดี๋ยวไปเดินสะพานไม้กัน โอ้โห หันมาแป๊บเดียว
<laughs>
อยู่สะพานไม้เรียบร้อยนะครับผม
มาเร็ว มาเร็ว
สถานที่สวยมาก แต่ว่าคนแถวนี้นะเขาไม่ค่อยมาเที่ยวกัน ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยเขาอยู่กับธรรมชาติเยอะแล้วเขาก็ไม่ค่อยมาเที่ยวนะครับผม แต่ว่าคนเมืองนี่ โอ้ บรรยากาศแบบนี้หายากนะครับผม นี่ มีภูเขาล้อมรอบนี่ อันนี้เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับผม แต่ว่าในกล้องอาจมองไม่เห็นเนาะ ถ้าสายตาเนี่ยภูเขาอยู่สูงมากนะครับ ล้อมรอบเราเลยนะครับ โอ้โห ยิ่งเดินยิ่งคักเนาะ
แม่น
อยากได้ไปทำที่เถียงนาเด้ สัก 100 เมตร
บ่าวรันนี่ แบบนี้บ่ พี่ๆ FC บอกว่าให้บ่าวรันนี่เฮ็ดสะพานไทยลาวนะ
แม่น แต่ใช้งบประมาณเยอะมากอันนี้นะ เพื่อจะได้ไม้แผ่นหนึ่ง อู้ ไม้หายากนะครับผม
แม่นจ้า
อันนี้เป็นงบประมาณจาก อบต. ตำบลนาตาลนะ มาทำนี่นะ ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะ เป็นของตำบลนะครับ บ่าวรันนี่มาตอนปีที่แล้วเนี่ย เขาทำอะไรห้อยไว้ สวยมาก ตอนนี้เหลือแค่สะพานนะครับ
สาวตาดำมักแบบนี้หลายกว่าเด้
บ่
แม่น
แบบนี้นะคลาสสิกนะครับ เออ มีต้นตาลด้วยนะ
แม่นจ้า
โอ้ สวยมากนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนิดๆ ครับผม ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ น่าจะไม่หักเนาะ แข็งแรงครับผม สะพานแข็งแรงมาก โอ้ สถานที่ใกล้บ้านเราก็มีที่สวยอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลามานะครับ
<laughs>
อากาศดีหลายเนาะ
แม่น บรรยากาศสุดยอดหลายเด้อ สาวตาดำละย่านอย่างเดียวเด้อบ่าวรันนี่ ย่านไปพ้อบ่อนงามๆ ผัดฝนมานี่ โอ้โห เสียใจอย่างใหญ่เลยแหละ
พายุกำลังจะเข้าครับผม น่าจะพรุ่งนี้บอกพายุเข้า น่าจะช่วง 3 ทุ่มอะไรนี่ดูนะ ฝนตกประมาณ 90% นะครับ
โอ้
โอ้ย คักหลาย บรรยากาศนะ โอ้ ได้ยินเสียงน้ำไหลหรือเปล่า
ได้ยินจ้า
ปื๊อ คักหลาย อยากได้บ้านสักหลังเด้เนาะ ถามซื้อต่อคุณลุงหน่อยนะ <laughs> เออ คักหลายครับผม เป็นนาขั้นบันไดนะ ถ้ามองจากสายตาเป็นนาขั้นบันไดครับผม โอ้ หลังฝนตกมีเสียงน้ำไหลด้วย ถ้าทำรีสอร์ทนี่ โอ้ คักเลยนะ บรรยากาศแบบนี้นะ ใส่เบ็ดไปด้วยครับผม ใส่เบ็ดกบไปนำ
แฮงคักกว่าเก่า
อุ้ย คักหลาย ระวังไม้หักนะ เมื่อกี้บ่าวรันนี่เกือบล้มนะครับผม
นี่ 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 นี่
มันมีท่อนหักอยู่นะ นี่ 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 ตรงนั้นแหละ โอ้ เมื่อกี้ลืมดู เกือบไปแล้วบ่าวรันนี่ มาเบาๆ ดีกว่า
<laughs> แต่ตกลงหั้นสาวตาดำเป็นคนถ่ายให้เบิ่ง
นี่ นี่ กระท่อมคุณลุงคักหลาย โอ้ อยากได้เลยเนาะ
เป๊ะเลยเด้บ่าวรันนี่
โอ้ บ่ขายบ่าวรันนี่บ่เนาะ คักอีหลีครับผม บรรยากาศนะ โอ้ ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านนะครับ นู่น อันนี้อยู่กลางทุ่งนาจริงๆ นะครับผม มีที่ชมวิวด้วยนะครับ โอ้ เช้าๆ นี่มีกาแฟสักถ้วย คักเลยนะครับ ตรงนี้นะ ระวังมันหักนะ ได้บ่
ได้อยู่ ได้อยู่
ลองนั่งดูหน่อย นั่งได้หรือเปล่า โอ้โห
ป๊าด สุดยอดหลายบ่าวรันนี่
คักกันเนาะ
บ่าวรันนี่บ่ได้ถือแนวมาดริปบ่
โอ้ย ยอด ไม่ได้ดริปกาแฟครับผม รอบเย็น เดี๋ยวนอนไม่หลับเด้อนะครับ อิจฉาแต่กระท่อมคุณลุงนี่แหละครับผม นี่ อยู่กลางธรรมชาติเลยนะ โอ้ย ฝั่งนี้ ดวงอาทิตย์ตกนะครับ หลังกล้องดวงอาทิตย์ขึ้น โอ้ย คักหลายครับผม นู่นภูเขานะ ล้อมรอบด้วยทุ่งนาสีเขียวนะครับ ป๊าด คักแท้ มีสะพานเดินให้ชมวิวด้วยตอนเช้าๆ กระท่อมคักหลาย โอ้โห คลาสสิกมาก โอ้ย คักอีหลี ไป เดี๋ยวไปดูใบเสมากัน เดี๋ยวค่ำครับผม ไป ระวังหักนะ โอ้ย หักบ่เนาะ โอ้โห เดินเร็วแท้เนาะ
สาวตาดำอยากเห็นใบเสมาแล้วว่าเป็นจังใด
ไปดูเลยครับผม โอ้ สถานที่ท่องเที่ยวก็รกร้างนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมานะ เพราะว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นสมัยยุคโบราณพุ้นละ นี่ สถานที่โบราณดอนหินหลักนะครับ
อ๋อ
เป็นใบเสมา เห็นหรือยังใบเสมา
อันนี้บ่
แม่น
เอาคือเป็นหินล่ะ
ใบเสมาเป็นสมัยยุคโบราณ
อ๋อ
สมัยยุคขอม เขาจะเอาไปวางรอบพระธาตุ
อ๋อ
เป็นทางความเชื่อของศาสนาฮินดู
จ้า
แม่น นี่ มีหลายใบนะ บ่าวรันนี่ก็แปลกใจนะครับผม ไม่รู้ว่าใบเสมามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเนาะ นี่ มีหลายใบมากนะครับ
อันนี้บ่าวรันนี่คือเพิ่นขุดขึ้นมาแต่นี่เลยบ่
แม่น ชาวบ้านกำลังจะทำเป็นแปลงนาข้าว แล้วมาขุดเจอป่ะนี่
อ๋อ
มาเจอแล้วเขาก็เอาไว้เป็นที่สาธารณะเลย
ระลึกไว้
แม่น เอายกให้ แม่น ยกให้ อบต. เลยนะครับผม
จ้า
แต่ก่อนก็มีเจ้าของอยู่นะ ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาเห็นว่าเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ สามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ก็เลยยกไว้ให้นะครับผม นี่ เป็นหินนะครับผม เป็นหิน เหมือนเป็นรูปใบโพธิ์นะ อันนี้น่าจะยังแกะไม่เสร็จนะครับผม นี่ เหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์ ตัวที่สมบูรณ์อยู่นู่นนะครับ
อ๋อ
ไปดูใกล้ๆ อ๋อ ถนนคอนกรีตถึงนะ อ๋อ เราไปจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะครับ นี่ อันนี้แกะสลักเสร็จแล้วนะครับ เป็นเหมือนรูปใบโพธิ์นะ
โอ้ คือคักอีหลีเด้บ่าวรันนี่
แต่ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน เขาก็ไม่ได้ขุดขึ้นมานะครับ นี่ คักบ่
คักหลายเด้ สาวตาดำก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเลย
นี่ ก็ไม่มีประวัติให้อ่านนะครับผม ก็เขาเขียนบอกว่าเป็นดอนหินหลักใบเสมานะครับ แค่นั้นนะ ส่วนประวัติบ่าวรันนี่ก็ไม่รู้นะครับผม นี่ ฝั่งนู้นก็มีอยู่ประมาณสองใบนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เป็นสถานที่ขอหวยของชาวบ้านนะ
หม่องนี้เห็นบ่
แม่น
โอ้โห
คนถูกหวยบ่อยมากช่วงนั้นน่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านแถวโซนบ่าวรันนี่ก็มานะ มาขอหวย แต่ว่าหลังๆ นี้เริ่มไม่ถูกก็ไม่ค่อยมีคนมาแล้วนะครับผม
แล้วแต่วาสนาไผมันเด้บ่าวรันนี่
แม่น บ่าวรันนี่มาสมัยตอนที่เขายังไม่ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ รกมากเลยเนี่ย ป่ารกทึบเลยนะ
อ๋อ
นี่ นี่ มันน่าจะหักนะ อันนี้น่าจะเป็นใบใหญ่เลยแหละ น่าจะเกิน โอ้ น่าจะเกือบ 2 เมตรครับผม นี่ เหมือนหลุมเนาะ
แม่น
เขาน่าจะขุดขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ น่าจะไม่มีเครื่องยก เป็นหินแกะสลักครับผม โอ้ ใหญ่อยู่เด้อนะครับ ส่วนมากชาวบ้านจะมาขอหวยจุดนี้นะ มาขอเลข ขอเบอร์ ขอหวย ขอโชค ขอลาภนะครับ
หม่องนั้นมีใบน้อยนำเด้บ่าวรันนี่ ไปเบิ่งบ่
ไปบ่ ไป เผื่อได้หวยบ่
แม่น
<laughs> มีหลายใบครับผม นี่ ตรงนี้ก็มีอีกใบหนึ่งนะ
สองเด้ ใบน้อยกับใบใหญ่
สองบ่ อ๋อ นี่ มาดูอีกใบหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ น่าจะหักครับผม น่าจะหักตอนชาวบ้านขุดขึ้นมาเนาะ ถ้าเป็นใบจริงๆ น่าจะยาวกว่านี้นะครับ
แม่
น่าจะยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ บ่าวรันนี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีแต่ใบเสมานะครับ
สาวตาดำรู้สึกว่าคือรูปดาบเด้บ่าวรันนี่
มันรูปดาบบ่
แม่น นี่ๆ ทางกลางนี่
ประมาณนี้ เขาเรียกว่าใบเสมา ทางประวัติศาสตร์เขาเรียกว่าใบเสมานะครับ
อ๋อ
นี่ ถ้าให้บ่าวรันนี่สันนิษฐานครับผมว่าใบเสมานี่มาจากไหนเนาะ น่าจะเป็นการเคลื่อนย้าย เพราะว่าข้างบนเขาเนาะ มันจะมีแหล่งตัดหินโบราณของสมัยยุคขอม
อ๋อ
ที่เขาเอาไปทำปราสาทหินนะ ที่เป็นปราสาทหินที่ทำจากหินนะ
จ้า
อันนี้น่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายลงมาจากบนเขา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็รอการเคลื่อนย้ายเอาไปที่จังหวัดสกลนคร เพราะว่าพระธาตุเชิงชุมก็เป็นปราสาทขอมนี่
อ๋อ
ที่เราไปไหว้นะ
จ้า
ตอนพาสาวดำมาครั้งแรกนะ เป็นปราสาทขอม แล้วก็พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับผม ก็น่าจะเอาหินจากอำเภอเต่างอยนี่แหละ ไปทำปราสาทหิน อันนี้น่าจะขนมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็รอการเคลื่อนย้าย เพราะว่าไม่มีหินเลยตรงนี้นะ ปราสาทหินก็ไม่มี น่าจะขนมาไว้ตรงนี้ แล้วก็รอช้างรออะไรเคลื่อนย้ายไปในตัวเมืองสกลนคร
แล้วเอาไปบ่ฮอดเนาะ
แม่น แล้วก็น่าจะเปลี่ยนยุคสมัยด้วยแหละนะครับ น่าจะเปลี่ยนผู้นำ
แม่นจ้า
สันนิษฐานนะ แต่ว่าแหล่งตัดหินบ่าวรันนี่คงไม่ได้พาไปชมนะครับ เพราะว่ามันจะค่ำเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในป่านะครับ เป็นหินเป็นก้อนสี่เหลี่ยมที่ตัดแล้ว อ๋อ รอการเคลื่อนย้ายอยู่ แล้วก็มีท่อนซุงที่เขาเอาไว้ยกหินขึ้นจากดินนะ เยอะมากตรงนั้นนะ
โอ้โห
เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์นะ อำเภอเต่างอยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับช่วงนี้นะ คนน้อยนะครับมาเที่ยว ไป เดี๋ยวมาได้ชมวิวนะ อันนี้แวะพามาดูของแปลกเฉยๆนะครับ เป็นหิน
แต่ก็สุดยอดหลายเด้บ่าวรันนี่ สาวตาดำก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ก็เป็นบุญตาย้อน
เขาบอกว่าสมัยหลายร้อยปีนะ หลายร้อยปี ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรตัดนะครับผม อันนี้ทำยังไม่เสร็จนะ อันนี้นะ ยังเป็นขรุขระอยู่ ฝั่งนู้นน่ะเนียนกริบเลย เหมือน
น่าสิเอาอันสิ่วสับเด้บ่าวรันนี่
สมัยนั้นไม่มีสิ่วเลย
บ่มีบ่
<laughs> มีแต่เหล็ก มีแต่เหล็กแข็งๆแหละ
จ้า
ไป ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม นู่นนู่น จะไปทันชมวิวหรือเปล่าเนาะ ว่าจะพาไปกินลูกชิ้นปิ้งอยู่อ่างเก็บน้ำนู่นครับผม
โอ้โห
สาวตาดำยังไม่เคยไปอ่างเก็บน้ำนะ เพราะว่าอำเภอเต่างอยมีอ่างเก็บน้ำเกือบ 10 20 พุ้นละ
แม่น หลายอีหลี
<laughs> อ่างเก็บน้ำเยอะมากครับผม ไป เดี๋ยวไปนั่งกินลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นปิ้งอยู่นู่นนะครับผม ซื้อเรียบร้อยจากตลาดเมื่อกี้นะ โอ้ อยากมีเวลาอยู่เนาะ อยากมานั่งตรงนี้
แม่น
นานๆ นะครับผม เพราะว่าเราก็มาค่ำเนาะ ก็เดาสภาพอากาศไม่ได้ครับผม ฝนตกก็มาไม่ได้นะ ฟ้าร้องด้วยนะวันนี้ ตอนเย็นฝนมาแน่นอนนะครับ
แม่นจ้า
มืดครึ้มเลย เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาใหม่นะครับ ตรงนี้ บรรยากาศดี มีคลองน้ำด้วยเนาะ บ้านเขาเจ้าเนาะ
แม่น
บ้านเราคือบ่มีแบบนี้เนาะ นี่ถ้าบ้านเรามีแบบนี้เนี่ย โอ้ย มาใส่เบ็ดนี่ วิวแบบนี้เดี๋ยวบ่าวรันนี่พาสาวตาดำมานอนนาเลยนะครับผม
<laughs>
เนาะ บรรยากาศดี ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับผม แถวนี้นะ
แม่น บ่มีป่าเลยเด้
ไม่มีป่า
ป่าไม้จะอยู่ขอบๆ พุ้นเบิด กายหั้นมีแต่ทุ่งนาจนเบิด แม่น สุดยอดค่ะ
ชาวบ้านก็สัญจรกันอยู่ คักเลยเนาะ เป็นตามานอนเล่นเนาะ บ่มีหญ้าแถวนี้เลยบ่าวรันนี่ โอ้ กลางทุ่งนาก็ยังมีทางคอนกรีตนะครับ โอ้ สะดวกสบายมากนะ ไป ขับเลย บ่าวรันนี่จะซ้อนนะ
เอาเลยบ่
<laughs> ขับเลย เดี๋ยวซ้อนเอง
โอ้โห ทางลัด
โอ้ มีวัวมีควายครับผม มาถึงแล้วครับผม เป็นไง
สุดยอดหลายเด้บ่าวรันนี่
ทางลัดบ่าวรันนี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เมื่อกี้นี่เพิ่นอยากชวนสาวตาดำหลบเด้ เพราะว่าทางเข้ามานี่หั้นนะมันหลุ เป็นขัวมานะมันขาดเลยจ้า
เมื่อกี้มาทางลัดทรหดมากนะครับ ทางดีๆ มีอยู่นะ แต่บ่าวรันนี่พามาทางลัดนะครับ มา ลงมาเลย ไม่เคยมาแน่นอนอ่างนี้นะ โอ้โห นั่นนะ หมอกขึ้นครับผม หลังฝนตกนะ
ฝนตกหยุดหว่างสิพากันมานี่ล่ะ หมอกก็เลยขึ้นเต็ม
บรรยากาศดีสุดๆ นะครับผม นี่ลาดยางซะด้วยนะครับ อ่างเก็บน้ำ ปื้ย คักหลาย ตรงนี้ปลาเยอะนะครับ แล้วก็กุ้งเยอะมากนะ มีแต่อ่างนี้เนี่ยที่มีกุ้งเยอะนะครับ อ่างแถวบ้านบ่าวรันนี่เนี่ย หากุ้งตัวหนึ่งก็ไม่มีนะครับ
แม่น
แต่โซนนี้ โอ้ กุ้งเยอะนะครับ ถ้าอยู่ใกล้บ้านเนี่ย โอ้ เสร็จบ่าวรันนี่แน่นอนนะครับ
บ่าวรันนี่นั่งอยู่นี่บ่
แม่น นี่
สิได้เตรียมของได้
นี่ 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 เก้าอี้นี่ <laughs> เก้าอี้ครับผม เมื่อกี้พาไปดูใบเสมา ก็เลยไม่ได้เอารถยนต์มาดิ ก็เลยเอารถจักรยานยนต์มานะครับ เพราะว่าทางลัด
แบบนี้แหละจังสบายบ่าวรันนี่
บ่ สบายบ่
แม่น สบาย
โอ้ เอ้า เตรียมเลยครับผม วิวอย่างสวยนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นตั้งเก้าอี้รอแล้วครับผม
เตรียมพร้อม
เป็นไง จุดนี้เป็นไง
สุดยอดหลายเด้บ่าวรันนี่
โอ้โห บรรยากาศนะ
แต่เสียอย่างเดียว
ครั้งแรก
บ่าวรันนี่พาสาวตาดำมาค่ำโพด
ค่ำโพดบ่โอ้ย
แม่น
รอบหน้าเอารถยนต์มา
โอ้โห
มานั่งจน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพุ้นละ
ว้าว
<laughs> โอ้ย บ่าวรันนี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำถนนลาดยาง มารอบก่อนยังเป็นทางแดงอยู่ดิ
แม่น
เพราะว่า
สาวตาดำก็บ่เคยมา
เวลาเรานั่งมันจะเปื้อนนะครับผม โอ้ย มารอบนี้คักหลาย
มารอบนี้สามารถปูสาดนอนข้างทางได้เลย
แม่น
เพราะว่าบ่มีรถเที่ยวเลยเด้นี่ค่ะ
รถไม่มีครับผม เพราะว่าอันนี้
อ่างตัวที่บ่าวรันนี่พาสาวตาดำไป
บ้านห้วยยางบ่
แม่น
อ๋อ
โอ้โห เสียงรถวัยรุ่นปาดๆ ไปเลย
อันนั้นที่เราไปที่เป็นคลองน้ำเนาะ อันนั้นเป็นบ้านห้วยยาง อำเภอโคกศรี อันนี้อยู่อำเภอเต่างอยนะครับ แต่ว่าอยู่คนละตำบลเนี่ย อันนี้ตำบลนาตาลนะครับ
จ้า
ค่อนข้างที่จะขับรถมาลึกนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยมีวัยรุ่นนะครับผม วัยรุ่นส่วนมากจะอยู่อีกอ่างนึง
โอ้
อ่างนอกไปอีก อันนั้นจะเป็นติดถนนใหญ่ แต่อันนี้เนี่ยเข้ามาจากถนนใหญ่ก็ 3-4 กิโล วัยรุ่นก็เลยไม่เข้ามานะครับ มีแต่วัยชอบธรรมชาติอย่างเรานะครับ นี่
กับวัวกับควายได้อยู่ลุ่มนะ
<laughs> วัวควายเยอะมากนะครับ โอ้ย ถ้ามีเบ็ดนี่ได้การเลยนะ รอบหน้าจะมาสักประมาณเที่ยง มานั่งตกปลาด้วยครับผม
โอ้โห
เอ้ย เดี๋ยวชวนทีมงานบ่าวรันนี่ก่อน ทีมงานตกปลานะครับ โอ้ มาเห็นวิวแล้วอยากนั่งนานๆ เนาะ เพราะว่าภูเขาอยู่ใกล้ๆ เนาะ
แม่น
อ่างอื่นๆ นี่ภูเขาอยู่ไกลมากนะครับ แต่อันนี้อยู่ใกล้มากนะครับ ไปพายเรือพุ้นนะ โอ้ ชาวบ้านหาปลาประจำ ปลาน่าจะเยอะ นี่ เขาเจ้ามาจากฝั่งนู้นนะครับผม อันนี้เป็นคันดินเนี่ย เพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นวัดนะนี่
อ๋อ
นี่ ตรงเกาะนี่เป็นวัดนะ วัดอยู่ตรงกลางเลยนะครับ มีสะพานเข้าเลยนะ วัดนะ อู้ย คักหลาย ไป ดูเมนูหน่อย เอาอะไรมากินเนาะ เห็นแวะตลาดตั้งนานครับผม
มาเบิ่งเลยจ้า
บ่าวรันนี่ก็บ่นอยู่ในมอเตอร์ไซค์ว่า อู้ย ไปซื้ออะไรเนาะ นานแท้ จะค่ำก่อนละเนาะ
สาวตาดำซื้อแนวโปรดบ่าวรันนี่เลยเด้
บอ อะไรเอ่ย
ขนมจีบ
โอ้ ของแซ่บนะครับผม ไปตลาดตอนไหนนี่ขาดไม่ได้เด้อ ขนมจีบนะครับ
แม่ค้าเจนบอกว่า น้องมาเฮียนเฮ็ดขนมจีบไปเฮ็ดสู่ผัวกินเลย
บอ แม่ โอ้ย รอบหน้านะ ไปทำเลย ไปเรียนสูตรมาเลยนะครับผม
โอ้
บ่ต้องทำขายหรอก ทำให้บ่าวรันนี่กินนี่แหละนะครับ
จ้า
ซื้อครั้งหนึ่งก็ 30 40 50 พุ้นเด้ จะอิ่มบ่าวรันนี่นะ
แม่น
โอ้ บรรยากาศนะ โอ้ สุดยอดมากครับผม มาครับผม ทานขนมจีบกับลูกชิ้นด้วยกันครับ
มากินนำกันเด้อจ้า
เมนูแว้นมอไซค์ก็ง่ายๆ ครับผม แวะตลาดเนาะ
บ่าวรันนี่ อันนี้เอิ้นว่าหยัง
อันนี้ไก่จ้อบ่
น่าจะ
ไก่จ้อนะครับ
สาวตาดำยังบ่ฮู้ชื่อเลย
<laughs> ตอนนี้ไม่จ้อแล้ว กินเลยนะครับผม
โอ้โห แซ่บบ่
แซ่บหลาย
ว้าว
บรรยากาศทั้งอ่างมีเราสองคน ไปอ่างก่อนหน้านี้เนาะ คนเยอะมากนะครับ จะมีชาวบ้านขี่รถไปมาไปมาไปมาตลอด แต่ว่าอ่างนี้ มืดมาเงียบสนิท โอ้ บ่าวรันนี่ชอบแบบนี้แหละ
แต่ลึกๆ ก็มีความเป็นตาย้านอยู่เด้อ
ไม่มีความย้านเลยบ่าวรันนี่เนี่ย บ่าวรันนี่ <laughs> สมัยไม่ได้ทำคลิปเนี่ย บ่าวรันนี่ โอ้ ไปหานอนตามอ่างเก็บน้ำเยอะนะ ช่วงนั้นนะ ไปตกปลากับเพื่อนก็นอนทั่วทีปทั่วแดน
จ้า
ป่าลึกแค่ไหนก็นอน สมัยนั้นนะครับผม สมัยนี้เนี่ย โอ้ ชิลๆ นะครับ มานั่งแบบนี้ นอนคนเดียวก็ได้ตรงนี้นะ แต่ต้องมีเต็นท์นะ มีเต็นท์ มีหมอน มีผ้าห่มนะครับ
ก็เรียกว่านอนนั่นเอง
บ้า นอนซื่อๆ เดี๋ยวบ่ได้เด้อนะครับผม มาขนมจีบ ร้านประจำอำเภอเต่างอยครับผม แซ่บหลาย ช่วงนี้บ่ได้อุดหนุนแกแล้วเนาะ บ่ค่อยมีเวลาไปตลาดครับผม
แม่น
ทำคลิปเสร็จก็มืดค่ำ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
สาวตาดำสิว่าให้ฟัง บ่าวรันนี่น่ะชวนไปตลาดไปซื้ออันนี้ทุกมื้อเลยเด้ <laughs> เพราะว่ามักแฮงอีหลีบ่าวรันนี่นะ แต่สาวตาดำก็เพื่อนั่นนั่นนี่นี่ เพื่อลูกๆ เต้าๆ อีกในทุ่งนากะค่ำแล้วกะบ่ทัน เพราะว่าอันพี่น่ะเพิ่นสิมาขายตอนอัน 6 โมง
6 โมง 6 โมงคือหมด
แม่น
บางวันไม่หมด วันนี้ก็ได้กินนะครับ เพราะไปตลาดค่ำเด้ วันนี้แค่สภาพบรรยากาศก็กินขาดแล้วครับผม
สุดยอดหลาย
อยากมีเวลาแบบนี้ทุกวันเลยเนาะ
เนาะ
เถียงนาเราผัดไม่มีบรรยากาศแบบนี้ครับผม มีแต่ทุ่งนาแล้วก็มีต้นไม้บังแล้วก็ไม่มีวิวเลยเนาะ
แม่นจ้า
วิวคนละแบบ ตรงนี้นะ โอ้ คักหลาย
เงียบอีหลีเด้ สาวตาดำสิว่าให้ฟัง เพราะว่าอยู่นี่นะ มันสิอยู่บ่อนสูง แล้วก็เถียงนาคนก็อยู่พู้นพู้น อยู่ลุ่มพู้น
หมู่บ้านก็อยู่พู้น
แม่น
ไกล
ไกลอีหลี ไกลจากอ่างเก็บน้ำแฮงหลายแหละ
แต่ก็มีเถียงนาคนอยู่นี่ ตรงนี้นะ
แต่เพิ่นกลับบ้านเบิดแล้วเด้บ่าวรันนี่
กลับบ้านบ่
แม่นจ้า
น่าจะกลับ ไม่มีแสงไฟเลยนะครับ
เพราะว่าเพิ่นสิมาอยู่แต่ช่วงดำนาเท่านั้น
ทีมงานบ่าวรันนี่บอกว่าปลาชะโดเยอะ แล้วก็กุ้งฝอยเยอะมากนี่ เห็นอันใส่กุ้งฝอยอ้อมอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ มีแต่อ่างเดียวนี่เนี่ย อ่างอื่นไม่เคยเห็นว่าจะมีตุ้มดักกุ้งอยู่ริมอ่างแบบนี้นะ กุ้งเยอะ อยากมานอนสักคืนเนี่ยเนาะ มีทีมงานสักห้าหกคนนะครับ
ว้าว
มาบ่ มา ค่ำพุ้นละจั่งกลับ น่าจะห่างจากเถียงนาเราประมาณ 13 กิโล
ไกลเติบ
ไกลบ่
ไกลเด้บ่าวรันนี่
บ่ไกลนะ
สาวตาดำว่าไกลเด้ เพราะว่าทางเข้ามานี่เป็นขี้ตม
<laughs> มีทางดีอยู่ เดี๋ยวจะพากลับทางดี หมดแล้ว กี่บาทนี่ขนมจีบ
40 จ้า
โอ้ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่อิ่มเลย
ยังบ่อิ่มเลยบ่
แม่น
<laughs> สาวตาดำก็เข้าเบิ่งยูทูบอยู่เด้ วิธีเฮ็ดขนมนี่นะ
<laughs> มีเวลาทำให้บ่าวรันนี่อยู่บ่เนาะ
หลายขั้นตอนแท้บ่าวรันนี่ ซื้อเอานี่ล่ะ
อิ่ม ไปเก็บของกลับบ้านครับผม เดี๋ยวฝนตกเนาะ
อ้าว
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
มีไฟไหมนี่ ทำไมมืดแท้
<laughs> จนบ่เห็นหุ่งแล้วนี่ นุ่งเสื้อทักปี้แล้วนี่
ลืมเอาไฟมาครับผม แว้นมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ ลูกๆ หิวข้าวแล้วแหละ ไป เดินทางกลับบ้านครับผม ประมาณ 13 กิโลนะครับ โอ้ ใกล้ๆ แป๊บเดียวนะครับ โอ้ ไม่อยากกลับเลยบ่าวรันนี่ ถ้าเอารถยนต์มาเนี่ยไม่กลับนะครับ มืดพุ้นล่ะ แม่น เอามอเตอร์ไซค์มาอันตรายเด้